ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ แล้วก็อยู่เกม เออเกมอะไรวะ เกมอะไรอะ <laughs> Fight Shadow Fight Fight Shadow Shadow Fight สามนะครับนะ เออ เราก็วันนี้ผมอยากจะมาดำเนินตัวเนื้อเรื่องอะเออ อยากเล่นเนื้อเรื่องอะ ไปไปลุยดีกว่า ความสามารถของเราเพียงพอนะครับนะ เออ คืออันเนี้ยยังไงผมจะเล่นอะมันเล่นไม่ทันแล้ว มันมันเหมือนมันมานานแล้วเนาะ เออเอาไว้รออีเวนต์หน้าแล้วกัน อีเวนต์นี้ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับ มันเยอะเกิน โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ค่าพลังนู่นนี่นั่นเนาะ ไปลุย เราจะไม่อ่านเดินเรื่องนะ ผมขี้เกียจอ่าน จะลุยอย่างเดียวเลยเลยดีกว่านะ ว่าเราจะได้ไปไปได้สุดแค่ไหนนะ กับพลังเราแค่นี้นะ โอเค มา อืมอืมอืมอือหือรุนแรงมาก รุนแรงมาก บอกเลย รุนแรงมากครับ ชุดเดียวตาย เพราะมันยังง่ายอ่ะ มันเป็นระดับง่าย มันก็เลยแบบอ่อนนะครับนะ ไม่เท่าไหร่ ตาย โอเค จบค่อนข้างง่ายเนาะ คือแบบพลังมัน ชอบชอบการที่มันปาด ปาดดาบเงี้ย เออ เท่ดิ แต่ถ้าเกมนี้มันเป็นเกมแบบเขาเรียกว่าเรท อาร์ นะ เป็นเกมที่แบบ เออเลือดสาดนะ แบบมันจะเป็นอะไรที่โหดมาก แล้ว แล้ว แล้วเป็นอะไรเนี่ย เน็ต ฮัลโหล เน็ตเป็นอะไรเนี่ย รอเน็ต รอมันโหลดครับ โอเค ตัวเกมมาละ โอ้ perfect time อ่ะ ได้ของครับ โอเค ของไม่มีอะไรละ ไป ลุยต่อ เฮ้ย แต่ แต่มันได้เพชรเยอะกว่าเดิมเนาะ ถ้าอย่างนั้นเสียงของสเฟียร์ก็เริ่มดังขึ้นตอนที่องค์ชายกลับมาที่เมืองหลวงสินะ นะสิ นะสิ อีตู เวลาช่างประจวบเหมาะผู้นำเราก็ถูกจับตัวไปก่อนหน้านี้ มันไม่ก่อนหน้าก่อนหน้านั้นไม่นาน เราหวังว่าสเฟียร์จะอยู่ในวังแต่ก็คาดผิดผิดคาดทำไมมัน โอ้ แล้วเอกอัครราชทูตก็ไม่พูดอะไรสักคำเกี่ยวกับผู้นำเฮราตอนที่เขามาที่การแข่งขันรอบชิง ไป เราขี้เกียจอ่านแล้ว ไปไปสู้ต่อ โอเค ต่อครับ ไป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 โอเค เฮ้ยค่าพลังมันเริ่มใกล้ๆเราแล้วว่ะเออ Shadow Fight สามอ่าสู้ในวังว่ะเอ้ยโคตรเท่ นี่แน่ อืออืออือ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันอึดกว่าเดิมเหือ เป็นไรตาย เอ้าโดนอะไรตาย โอเครอบสอง ฮึบสแลม อือฮึเฮ้ย เอ้ยกันได้นี่นี่ นี่เฮ้ย เออ โอ้ เฮ้ยโอ้ วางแถบหรือ เหยอฮาโดเคน เฮียโดนยังจะโดนเตะอีก โอเคชนะไปครับ เช็คของ เฮ้ยใกล้แล้วอีกสองตา สองตาอัพยี่สิบเก้าแน่นอน โอ้ มาละ เฮ้ยเดี๋ยวเราเอาอาวุธกากมาเล่นดีกว่านะเราเอาอาวุธกากมาเล่นดูดิเราจะสู้ได้ไหมครับไปผ่าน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  ดูซิว่าถ้าเราเอาอาวุธเปลี่ยนอาวุธหลักอะจากซามูไรเป็นอย่างอื่นมันจะสู้ได้ไหมครับ อ่ะ อ่ะอันนี้แล้วกันเคียว เคียวของเรานะครับอ่าอย่างง่ายอยู่ครับถือว่ายังสู้ได้นะครับนะ โอเค ไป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  หูยยาวไกลเลยดูดิโอ้ยไม่ถึงไหนเลย โอเค เกมเนี้ยเกมเนี้ยถ้าอยากจะให้ได้ของดีๆนะครับเรา ต้องเติม ต้องเติมน้ำนะ อืม อือฮึฮึ ฮึ บอก เฮือ เออ เออเออมันไวกว่าอืออืออือ อ๋อ โอ้ยโอ้ยมึนมีสตัน อืม ฮึม ฮึ อือสู้ยากจังเหรอ เฮ้ยอย่าอือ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  เฮือเฮือเฮือ เฮือ อย่าเสร็จฉัน อือเรียบร้อยเป็นไงล่ะ เอ้ยมีนกพิราบด้วย ยกที่สองครับ มาถึงเฮือ เฮือ ฉีกถุงเล่เอาไปตาย เฮือเรียบร้อย ชอบนะผมชอบท่ามันนะคือถ้ามันแบบว่ามันฉีกถุงเล่เออมันเท่ดิเกี่ยวใช่ไหมเกี่ยวขึ้นแล้วก็ ปาดท้องโอ้โหไส้ทะลัก มานะครับอีกรอบนึง อือหือ เออเออปืน ได้ปืนมาอุปกรณ์ใหม่ โอเคเราไม่ได้สนใจนะ มาอาวุธต่อไปที่เราอยากจะเล่น หาซิอาวุธกากเนี่ยเอาอาวุธกากเดี๋ยวมาเล่นมาสู้ อาวุธเนี้ยเราไม่มีท่าไม่ตายเสียดายนะ ต้องไปหาท่าไม่ตายนะครับ แย่จริง เคียว โห ดาบวะ โหยเผ่า เผ่าดีของผมแม่งของเหลืองเยอะอย่างเยอะเลยอ่ะ เฮ้ยนี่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  นี่นี่นี่ อันนี้นี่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  สิ่งที่ต้องการมาเดี๋ยวพลังแค่นี้ ได้อยู่ยังสู้ได้อยู่แต่แค่ค่าพลังเราต่ำกว่าครับ damage เราก็จะน้อยลงนะ ดูค่าพลังเรา สองหมื่นสี่นะครับ ค่าพลังเราสองหมื่นสี่เราต้องการพลังสองหมื่นห้าพันเก้าร้อยนะครับมาดูที่ว่าเราจะสู้ได้ไหมนะบอสแล้วด้วยเออบอสแล้วด้วยนะ มาดูกัน เฮ้ยซามูไรวะเอ็งหลงหลงยุคมันอะมา อีอือนี่ดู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 โอ้โหยังแค่ไม่เข้า what the fuck อะไรครับเนี่ย เฮ้ย นี่นี่ โอ้โห มัน มันหิวเลือดคืน เหือมาดิ เหือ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 มามาอือเฮ้ยถอยถอยถอย ยิงมา กระโดด Rider Kick คือโอ๊ยโอ้โหมันได้เลือด หืม นี่ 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 นี่เฮ้ย เฮ้ยโอ๊ย กระโดด กระโดด ไอ้เหี้ยมันเราเราอย่าให้มันติดกำแพงเราเราต้องห้ามให้มันติดอ๋อ เราต้องอย่าให้มันติดกำแพงครับ อือคุยอะไรล่ะ อือไอ้สัส อืออือ อือ อือถอยมาถอยมาถอยมาอย่าให้มันติดกำแพงครับ โอเค ให้มันเข้ามาหาเราหนึ่งสองสามหนึ่งสองฮึบสแลมกระโดดไปข้างหลัง โอ้โห เฮ้ยนี่แหละจังหวะนี้แหละ นี่ โอ๊ย โอ๊ย เฮ้ยโอ๊ย ไอ้เชี่ยแม่ง เฮ้อ เฮ้อ ก็มาดิครับรอรอ มาแล้วโอ้ โอ้ เออ เออเออ เออเอาตกอีกโอ้โหโอเค เอาเวลาหมดใครชนะมันชนะโอ้เราต้องฆ่ามันอย่างเดียวนะโอเคไม่ได้ละ ศึกชิงเจ้ายุทธภพ มันมีท่าไม่ตายมันมีแบบ passive แบบเพิ่มเลือดอะแม่งขี้โกงแวมไพร์อันอันตรายเออมาดิ อันตรายแค่ไหนวะ รอบแรกอ่อนให้รอบนี้ละ มึงเจอกู เฮ้ย โอ๊ย มา นี่นี่ อืมอาวุธเบาแต่ขอหน่อยละกันเฮ้ยโอ้ยก็ไม่ทัน นี่โอ๊ย อืออือ อืออือ อี มา ถอยหลังมาถอยหลังมาถอยหลังมา เออ เออ เหมือนมึงโปโอ้ย อย่ารู้ดิ เออโหมันไวกว่าเออ เออ ยื้ออืมอืมมาดิ อืออือ เออ มา เฮ้อเอออืม เออให้ไปได้อย่างงี้ดิวะเฮ้ย เอ้ย อืออืออือเฮ้ยอือ เอ้ยเฮ้ยเออ เออเริ่มจะทนไม่ไหวกับเองแล้วนะ เออ โอ้ยเชี่ยเอ้ยแม่ง จับทุ่มแม่งอย่างเดียวเลยแล้วกันง่ายดิ เตรียมตัวรับความตายซะไอเวน ย่า อือมาดิมาดิ เฮ้ย อือมาดิมาดิ เฮ้ย นี่หันคืน เฮ้ยนี่แน่ อย่าเอ้ยมันเร็วกว่าเว้ยมันเร็วกว่า โอ้ โอ้ยผมกดปุ่มไม่โดน ผมกดเตะไม่โดน อืมอืม อืม อืออือ อืออืออือยอดหน้าให้ไอเวน อือมาดิมาดิมาดิเฮ้ย นี่แน่ อืมมาดิมาดิมาดิ เออ อู้เอาเรื่องอยู่นะแม่งตึงมือจัด แล้วพลังเราน้อยกว่าไงมันก็เลยเสียเปรียบนะครับนะ มา ถ้าพลังเยอะกว่ามันก็ไม่สนุกดิวะ ไม่แน่ ตามด้วย นี่โซตีไปรักโลกเฮ้ยอ้าว อ้ว มันได้เลือดเออเฮ้อ อืออืออือมาดิเฮ้ยจุ๊บถอยหลังเฮ้ยก้มหลบทัน มาเข้ามาข้างหน้าเฮ้ย โอ้ โอ้โอ้ เฮ้ย อืมขอคืน อืออือ เฮ้ยจังหวะนี้แหละอุ้ย อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ใจเย็นไอ้ชายเฮ้ย เฮ้ยนี่แน่เฮ้ยโอ้โหมันอืออือ อือ เฮ้ยนี่ Rider Kick รู้จักว่าโอ้ เออ เฮ้ยบอกได้นี่เอาคืนไปเอาคืนไป อุ้ยเวลาไม่ค่อยท่าแล้ว เฮือเฮือเฮือเอาอีกทีอืออืออือ อือเฮ้ยเชี่ยชิบหาย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาเรียบร้อยเสร็จกูอือ อืออือ โอ้โหแล้วมันเพิ่มเลือดโคตร โคตรเยอะ อือนี่ชี้ด้วยไหมล่ะอือ ฮือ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  ไอ้เวน เฮ้อ โหเฮ้ยเอ้ยเลือดจะเต็มแล้วคุย อือ อืออืออือ เฮือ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 เออ อือ โอ้โดนอะไรอ๋อ เออโอ้ผมแพ้แล้วมาอู้กูของขึ้นแล้วมึงมึงเจอกูไอ้สัตว์เด็ดเข้มึงเป็นใครเนี่ย หืม เจอกูรอบหน้าโมจริงแล้วจัดหนักจัดเต็ม ไม่ให้มันพักครับอย่าให้มันพัก อีตู่แน่นอนเราเจออีตู่แน่นอนเลยเฮ้ยอะไรไม่เล่น มา เดี๋ยวไอ้ skill นี้มันมีเกี่ยวปะวะมีท่าเกี่ยวปะเฮ้ยนี่เอาอันนี้มา อัพให้ด้วยกูอัพให้ด้วยนี่ แค่นี้ก็น่าจะเหลือหลายแล้ว บอกเลย ก็ skill ระเบิด skill ระเบิดไม่ไม่เอาดีกว่าเอานี่ดีกว่าใส่นี่พวกนี้ดีกว่า นี่ครับ เพราะว่าเราอัพไปไกลแล้วนะ มาดิ นี่อัพขั้นให้ด้วยเป็นไงล่ะนี่เปย์ครับพี่สายเปย์น้องมึงมาเจอกูรอบหนึ่งไอเวน โอ้ พลังเรายังห่างกับมันอยู่นะ น่าจะห่างประมาณ หกร้อยอ่ะอืม ไม่น่าห่างเยอะนะ พลังมากกว่าแล้วไงวะคิดว่ากูกลัวมาดิมาดิ อืม กดค้าง นี่ เออมาดิ เออเฮ้ย เฮ้ยเรียบร้อยอือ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  เออเออโอ้โหมันบุด เฮ้ยเฮ้ยเสร็จกูนี่นี่ เออ อือเฮ้อเฮ้อเกี่ยวมา เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวมาเฮ้ยเอ้ยอ๋อ เฮ้ยวูโยไม่อือเรียบร้อยเสร็จกูละตาย อืมเรียบร้อยมีล่า อู้ถ้าเกี่ยวมันช่างดีเหลือเกินเอ้ยมันมีแบบ ลีลาและเอฟเฟกต์ที่ดีขึ้นนะเออมันมีการ delay นะแต่ต้องโดนเต็มๆนะจ๊ะก็ถือว่าดีครับแวมไพร์อันตราย อีตู่นี่หว่าเจออีตู่จริงด้วย พอมันเข้ามาเราจะเฮ้ยนี่แน่ เฮ้ยโอ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหหลบทันนี่นี่ นี่อืมมาอีกทีนึง อืออืออืออีกทีนึงเออ อือเฮ้ยอือเฮ้ยบล็อก อือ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 เฮ้ย เออเออมามา มันอึดกว่าเดิมวะอือเฮ้ยเฮ้ยชุบ เฮ้ยอือเฮ้ย เฮ้ยอืออือ ถอยหลัง เออ อืออือเฮ้ยถอยหลัง เฮ้ยอ๋อ อืมไอเวนนี่ เฮ้ยไปข้างหน้า โอเค นี่แน่ นี่แน่เข้าหน้าเต็มเต็ม นี่แน่เฮ้ย เออ เฮ้อ เออเอาคืนเฮ้อเออ เฮ้อ เออเออเฮ้ยไม่ได้เออเออเออไม่ได้นี่อย่าอย่า ฉีกถุงเลยโอ้ยเลือดสาดกระเซ็นนับอย่างเท่นะผม อุ้ยอย่างเดือดเลยรอบสองเนี่ยโอ้โหรอบสามจะเดือดขนาดไหนเนี่ย เริ่มพอยอันตราย ยกที่สามเริ่มได้ Ready Fight ก็มาดิไอเวนสแลมดังแล้วก็ อื้ออื้อ อื้อมาดิมาดิลุกขึ้นมานี่แน่เฮ้ย Rider Kick กระโดดโอ้ เฮ้ยโอ้โอ้บล็อกให้อื้อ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 เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโดนอย่างเดียวเลยโดนคนเดียวเลยโอ้ย เสร็จกู ขู่มันเสือกล้ม เออ เออ เฮ้ยนี่แน่ นี่แน่ เฮ้ยนี่แน่นี่ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่มึงโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยเฮียเริ่มมันจะเยอะเกินไปเออ อือ ฮึฮึเยอะอือนี่นี่เฮ้ยไม่โดนเออกูจะแพ้แล้วโอ้ยจะตายเฮ้ย เฮ้ยโหหลบได้ เฮ้ยโจ้หลบแบบดิจิตอลเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มึงก็ อืมอืมอืม อืมเฮ้ย โอ้โหแค่ระยะประชิดแม่งจับทุ่มอย่างเดียวเลย สามสิบวิโอ้เฮ้ย เออเออเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่เออเออมาแล้วมาแล้ว นี่แน่ เฮ้ย มาแล้ว ตายไหมโอ้โหแค่เลือดสาดตายครับโอ้โห บอกได้คำเดียวว่าตึงมือจะจัดนะรอบที่สามนี่โดนอย่างเดียวเลยนะ โอ้โห โหเหนื่อยจ้า อัพไหมยี่สิบเก้าแล้วจ้า น้องๆได้อะไรมั่งครับเนี่ย โอ้โห บอกเลยได้อย่างเยอะ โอ้โหเฮียของ เห็นเห็นของแล้วแบบโอ้โหสู้มาตั้งนานอย่างเหนื่อย โอเค เราชนะเราชนะอีตูได้ ก็วันนี้โอ้โหมันมากครับก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบายจ้า